บักจ่อยก็ขอลา สมหญิงก็บ่ลงเวลา เงินเดือนก็ต้องเช็กเอง เจ้าของอย่างเราก็ต้องมาเฮ็ดเองซุอย่าง เมื่อก่อนมีห้าคนก็พอทน มื้อนี้มีห้าสิบคนก็พอเลย คันสิจ้าง HR เพิ่มมันก็ยาก คันสิเฮ็ดงานคือเก่ามันก็เฮ็ดงานบ่ทันจักอย่าง
ข้อยแนะนำ empeo เลย โปรแกรมเพิ่นช่วยได้หลายโพด พนักงานลงเวลาเอง ขอลางาน ขอเอกสารได้ผ่านมือถือ บ่ต้องมาถาม HR มีระบบเฮ็ดเงินเดือนอัตโนมัติ ประเมินก็ตั้งระบบได้เอง สะดวกหลายหลาย เห็นบ่ล่ะ ข้อยบอกแล้วว่ามันสะดวก empeo เป็นระบบ HR ที่พวกเราควรใช้แต่โดนแล้ว มาเบิ่งเองโลดในงาน The Secret Sauce Summit อีสานที่ขอนแก่นเด้อ ทีมงานเพิ่นมาหาเราถึงที่ มาลองใช้ระบบกันก่อนว่าถูกใจบ่ มีปัญหาอิหยังก็มาถามเพิ่นโลด พ้อกันอยู่บูธ A ศูนย์ แปด ถึง B ศูนย์ เก้า มื้อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด อยู่ KICE ขอนแก่นเด้อ ลงทะเบียนใช้ฟรี สามสิบ มื้ออยู่ empeo ดอท คอม